สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องพี่น้องสองจีกันอีกเช่นเคย วู้ซึ่งในวันนี้น้องกรีนก็จะมาอัดตามคำขอของ ใครนะ
น้องนะคะทุกคนซึ่งตอนนี้นะคะน้องกรีนก็เปิดศักราชใหม่แล้วนะคะ ทุกคนเป็นการเปิดศักราชใหม่นะคะทุกคนซึ่งตอนเราทุกคนน่าจะจำได้ถ้าใครนะคะ ติดตามพี่เกรซมาโดยตลอดเลยตั้งแต่แบบ 3-4 เดือนที่แล้ว น้องกรีนมีการลงคลิป <laughs> อายคือช่วงนี้น้องกรีนก็จะอาจไม่สบายนะคะ ก็อาจจะมีอะไรหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ ทุกคน ซึ่ง น้องกรีนนะคะก็ได้เคยอัดไปแล้วนะคะ1 EP แล้ว
<laughs> ก็ไม่ได้อัดเลย
ใช่แล้วก็ไม่ได้อัดอีกเลยทุกคน
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันดีกว่า
ศักราชใหม่เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคน
โอเค เราจะต้องมาใส่ชุดเกราะก่อนนะคะ อันนี้เอาไว้ทำอะไรเหรอ ทุกคน คอมเมนต์มาด้วยนะว่าสีฟ้าคืออะไร
มันเป็นแอนิเมชันไงกิน มันเป็นนิทาน เริ่มเกมมาต้องทำอะไร
ต้องตัดไม้
ใช่ไปตัดสิ
โอ้เจอทองแดง
ก็แค่ทองเดย์ เดี๋ยวอาทิตย์นี้พี่เกดจะมีอัปเดตคลิปนะคะ spoil นิดนึง spoil ล่วงหน้าเอาชีวิตรอดของพี่เกดเนาะ เจอไฟรีบขุดครับแทนที่ใช้มือ มาเล่นนะฮะ
โอ้ย โอ้โห เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ โอ้ของดี โอ้โห โอ้ ทำไมมันไม่มีเลย ทำไมมันไม่มีเลย คนสีขาวเอามาเพื่ออะไรหรอ ทองแดง เราจะไปขุดทองแดงกันนะคะ อย่างแรกเราก็ต้อง ขุด ใน quest ไหน ครับอันนี้ได้เลย สำเร็จ quest ขุดค่ะ โอ้ โห อะไรเนี่ย โหทุกคนทำไมแถวนี้มันมีทองแดงเยอะจัง ใช่ มันมีทองแดง นู่นไฟ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไฟไหม นี่ สวรรค์อันล้ำเลิศ อะไรนะ ขวานหินใกล้จะพังอีกแล้ว อุ้ยทำไมสวย สวยอ๋อไปหา อันนี้เลย โอเค โอเค เราจะมาบอกให้ฟัง ว่า อันนั้นน่ะที่มัน แบบที่น้องกรีนกับพี่เกด เล่นกัน เราอยากปิดซีรีส์ เราอยากปิดซีรีส์แล้วอ่ะ แบบ มัน ไม่ใช่ว่า เราอ่ะจะไม่เล่นนะแต่ว่า แป๊บหนึ่งพูดผิด เราอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้วเพราะว่า มันแบบ เป็นรุ่นเก่าแล้วอ่ะ แล้วเราก็ยังไม่ได้ไปโลกอีกโลกหนึ่งใช่ไหม
spoil สาวบ้านทำไมเด้ spoil สาวบ้านทำไม
คือเรายังไม่ได้ไป
spoil สาวบ้านทำไม
โอ้ยก็อยาก spoil ถ้าเกิดใครไม่อยากให้ปิดซีรีส์ก็พิมพ์คำว่า1ถ้าเกิดใครอยากให้ปิดซีรีส์ก็บอกว่า2เขาไม่มีใครพิมพ์หรอกมั้ง จากที่เรากำลังจะลง แล้ว EP ต่อไปเราจะทำอะไรดี โอ้แป๊บนึง โอ้ โอเคเชอรี่ซี โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ทุกคน อยาก ได้อะไรนิดนึงไหม ป่าชาเลนจ์ ไม่ใช่ป่าชาเลนสิต้องเป็น ป่าดงดิบ น้องกินชอบป่าดงดิบมากโอ้เรียกฝรั่ง ฝรั่ง เมื่อกี้เห็นอะไรอ่ะ โอ้ กระโดดเพื่อ คือน้องกีนอยากมาอ่านแต่ไม่มีอะไรทำเลยแล้วก็ไปโรงเรียนวันนี้ใช่ไหมแล้ว เพื่อนก็เล่นอะไรก็ไม่รู้ที่ มันเด็กๆ มันเด็กๆมาก โอ้เราเจอของดีเยอะมากเลย ใช่ปะ ใช่ปะ <gasps> ถ้าเกิดใครตกไป ขอให้โชคดี ไม่กลัวตกหรอกนะ เพราะว่าเราเจอทองแดง แล้วเราก็โลภมาก จ้า เกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะ ทุกคน เราจะอยู่ตรงไหนดี ก็คอมเมนต์มาด้วยนะ โอ้ยเสียงฉัน ทำไมมันเป็นแบบนี้ โอเค ขึ้นไปข้างบน ไฟ ตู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  โอเค ไฟดิฉัน ทุกคน EP หน้าเราต้องมีเตียง เตียงสำคัญทุกคน ขอถาม โอ้ยฉันโอ้ยสวรรค์สวรรค์ สวรรค์ล้ำเลิศ อุ้ยพี่แรกๆเจอแล้วเหรอ ว้าว รู้ไหมทำไมน้องกีอยากได้ เพราะว่ามันมีแบบว่ามีพ่อค้า ใช่พ่อค้านู่น <laughs> มันไม่ใช่พ่อค้าหรอกแต่ว่ามันแค่เป็นพ่อมด มดวี่ แล้วเราก็อยากได้อาวุธของมัน ก็ โอ้ยทุกคนแป๊บนึงขอเปลี่ยนเรื่องแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ โอ้ยเราจะคราฟยังไงอะ ทุกคนทำไมมันมีไฟอยู่แล้วอะ เราไม่ได้แปะใช่ไหม ทุกคนเห็นต้นคลิปไหม เราไม่ได้แปะนะ โอเค งั้นเราปิดคลิปกันดีกว่า ก็สำหรับวันนี้ น้องกรีน <coughs> ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า และ บ๊ายบาย บ๊ายบาย